โอเคครับ ก็วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการหาค่า mesh current นะครับ ที่ค่า i 1และ i 2นะครับ โดยที่เราเริ่มจากดูวงจรแผงนี้ก่อนนะครับ ก็คือจะมีการวนลูปของค่า i 1และ i 2นะครับ โดยที่เราจะดูจากค่า i 1ก่อนตรงนี้ โดยที่การหมุนก็คือเริ่มจากที่ตัวแรงประจุไฟที่-2แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้มาเป็นประจุความต้านทานที่2โอห์ม แล้วก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็ลงมาตรงที่4โอห์มครับ จากนั้นเราจะได้สมการได้ว่า-12บวกด้วย v1 บวกด้วย v2 และบวกด้วย v3 เท่ากับ0นะครับ โดยที่ค่า v1 จะเท่ากับ 2i1 ครับ แล้วก็ v2 จะเท่ากับ 12i1 ลบ i2 ครับทำไมถึงได้ i1 ลบ i2 นะครับ ก็คือ i1 เนี่ยจะสวนทางกับค่า i2 อยู่อย่างนี้นะครับ จะสวนทางกันก็คือจะได้เป็นค่า i1 ลบ i2 โดยที่ v3 จะเท่ากับ 4 i1 นะครับ แล้วก็ตั้งสมการคูณเข้าไปนะครับ บวกเอามาบวกกัน ก็จะได้เป็น 2i1 บวกได้ 12i1 ลบ 12i2 บวกได้ 4i1 เท่ากับ 12 นะครับ บวกลบกันก็ได้เป็น 18i1 ลบ 12i2 กับ 12 แล้วก็นำ2ไปหารทางสมการนะครับ จะได้เป็น 6i1 บวก 4i2 เท่ากับ 4 จะได้เป็นสมการ 1 อันนี้ค่านี้ออกมานะครับ ถ้าเราจะไปพิจารณาที่ค่าลูปที่2นะครับ ลูป i ที่2ก็จะมีค่าวนตั้งแต่แรงประจุไฟที่ 8 โวลต์นะครับ ลงมาเรื่อยๆ ไปที่ฐานผ่านที่ 3 โอห์มนะครับ ไปที่ 12 โอห์ม และมาที่ 9 โอห์ม จากนั้นเราจะได้สมการว่า 8 บวกได้ v4 บวกได้ v5 บวกได้ v6 เท่ากับ 0 แล้วก็ได้8ไปลบ8นะครับ จากนั้นก็จะไปดูค่า v4 v4 จะเท่ากับ 3i2 นะครับ ก็คือค่านี้ แล้วก็ v5 จะเท่ากับ 12 i2 ลบ i1 ก็คือค่า i2 กับ i1 จะสวนทางกัน แล้วก็ค่า 6 จะเท่ากับ 9 i2 นะครับ แล้วก็จากนั้นเรานำสมการมาบวกกันนะครับ ก็ได้เป็น 3 i2 บวก 12 i2 ลบ 12 i1 บวก 9 i2 เท่ากับ ลบ18 บวกลบเลขกันจะได้เป็นลบ12 i1 บวก24 i2 เท่ากับลบ8นะครับ แล้วก็เอา2หารทั้งสมการจะได้เป็น i 12 4หารทั้งสมการนะครับ ก็จะได้เป็น3 i 1ลบ3 i 1บวก6 i 2เท่ากับลบ2นะครับ จะได้เป็นสมการที่2ออกมา หลังจากนั้นเราก็ เอาสมการ2สมการมาเขียนเอาไว้ แล้วก็นำค่าสมการที่2เนี่ยไปคูณ2ทั้งสมการ ก็จะได้เป็น6ลบ6 i 1บวก12 i 2เท่ากับลบ4จะได้เป็นสมการที่3ออกมา หลังจากนั้นเราเอานำสมการที่1บวกสมการที่3จะได้ค่า i 2มาเป็น8 i 2เท่ากับ0 i 2จะเท่ากับ0ค่าเป็น0แล้วครับ แล้วก็จะแทนค่า i 2ตัวเนี้ยลงเข้าไปในสมการของค่าที่สมการที่ i 1โดยที่เราจะรู้ค่า i 1ออกมาจะเป็น i 1ส่วนที่4ส่วน6แล้วก็ตัดทอนกันจะได้เป็น i 1เท่ากับ2ส่วน3ดังนั้นค่า i 1เราจะเท่ากับ2ส่วน3และ i 2จะเท่ากับ0ตรงกับคำตอบครับผม
สำหรับข้อที่ 2 เราจะมาหา IO โดยใช้เมชแยกลูปออกเป็น 3 ลูป ใช้ KVL ตั้งสมการขึ้นมา กระแส I1 ไหลวนไปเจอลบ20บวก V1 บวก V2 เท่ากับ 0 ต่อไปใช้กฎของโอห์ม I เท่ากับ V เท่ากับ I คูณ R V1 เท่ากับ 4 4 I1 ลบ 4 I3 V2 เท่ากับ 2 I1 ลบ 2 I2 นำ V1 มาแทนในสมการ จะได้เป็นตัวนี้ออกมา ทำเป็นค่าให้ต่ำที่สุดเพื่อที่จะคิดง่ายในเมทริกซ์นำทุกตัวมาหาร 2 ต่อไปลูปที่ 2 ใช้ KVL ตั้งสมการขึ้นมา จะได้เป็นลบ10 IO บวก V3 บวก V4 เท่ากับ 0 10 IO เท่ากับ 10 IO จะเท่ากับ I3 จะแทนได้ว่า 10 I0 เท่ากับ 10 I3 V3 เท่ากับ 2 I2 ลบ 2 I1 V4 เท่ากับ 8 I2 ลบ 8 I3 แทน V ทั้งหมดลงไปในสมการ จะได้ตัวนี้ออกมา นำมาหาร 2 เพื่อจะได้คิดง่ายในเมทริกซ์ ลูป V3 ตั้ง KVL ขึ้นมา จะได้เท่ากับ V5 บวก V6 บวก V7 เท่ากับ 0 V5 เท่ากับ 6 I3 V6 จะได้เท่ากับ 8 I3 ลบกับ 8 I2 V7 จะได้เท่ากับ 4 I3 ลบกับ 4 I1 แทน V ลงไปในสมการ จะได้ตัวนี้ออกมา นำมาหาร 2 เพื่อจะได้คิดง่ายในเมทริกซ์ ต่อไปหาค่าเดต ต่อไปนำสมการมาแทนในระบบเมทริกซ์เพื่อที่หาค่าเดตออกมาได้ลบ28โจทย์กำหนดให้หา IO IO เท่ากับ I3 แล้วก็เลย นำ I3 มาแทนในสมการของเมทริกซ์จะได้เท่ากับ ตัวนี้ คิดออกมาได้ลบ5เท่ากับคำตอบที่โจทย์ให้มา
ในข้อที่3นะครับ เราต้อง ดูวงจรนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้วิธีไหนคิดนะครับ อย่างข้อนี้ มีแหล่ง จ่ายกระแสอยู่ครับ เราเลยต้องใช้ supernode ครับ โดยการ ยกทั้งเส้นนี้ออกไปเลยครับ แล้วเราก็จะมาคิด ลูปนี้เป็นลูปเดียวกันไปเลยครับ จาก KVL ครับ V1 บวก V2 บวก V3 ครับ จะได้เท่ากับ 6 ครับ เราก็จะตั้งเป็น V1 ของเราก็จะได้ 2 I1 ลบ I3 ครับ V2 ก็จะได้ 4 I2 ลบ I3 ครับ แล้วก็ V3 จะได้เป็น 8 I2 ครับ ก็จะได้เป็น สมการตรงนี้ออกมา เราคูณเข้าไปในวงเล็บครับ ก็จะได้เป็น นี่ตัวนี้ครับ จากนั้นตัวเหมือนกันเราจับมา บวกกันครับ แล้วก็หาร2ทั้งสมการก็จะได้เป็น สมการที่1ออกมาครับ จากนั้น เราคิดลูปนี้ ต่อครับ จะให้ตัวเป็น V4 ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น V5 ตัวนี้ V6 เหมือนเดิมครับ KVL ครับ จาก KVL นะครับ เราก็จะได้เป็น V4 บวก V5 บวก V6 นะครับ เท่ากับ 0 ครับ เพราะว่าตรงในลูปนี้ไม่มีแหล่งจ่าย V4 ของเราก็จะได้เป็น 2 I3 ครับ V5 เราได้เป็น 4 I3 ลบ I2 ครับ V6 เราก็จะได้เป็น 2 I3 ลบ I1 ครับ ก็จะได้เป็น สมการนี้ออกมา จากนั้นเราคูณ เข้าไปในวงเล็บครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้ ตัวที่ i เหมือนกันครับ จับมาบวกกัน ก็จะได้เป็น ตัวนี้ครับ จับหาร2ทั้งสมการ ก็จะได้นี่ครับ จะได้เป็นสมการที่2ออกมา จากนั้นเราดูจากตัวที่เราดึงออกไปเมื่อกี้ครับ จะเห็นว่า I 1ครับ ไหลทางเดียวกันกับแหล่งจ่ายครับ เราก็จะให้เป็นบวก I 1ครับ แล้ว I 2ครับ ไหลสวนทางกับแหล่งจ่ายครับ ก็จะให้เป็นลบ I 2ครับ แล้วก็ตั้งเป็นสมการ KVL เลยครับ โดย I 1บวกครับ บวก I 1ลบ I 2ครับ เท่ากับ3จะได้เป็นสมการที่3ออกมาครับ จากนั้นเราก็เอาสมการที่ได้ครับ ไปแทนในเมทริกซ์ครับ อันนี้ก็แทนตรงนี้ครับ นี่ก็แทนตรงนี้ นี่แทนตรงนี้ครับ จากนั้นเราหา det ครับ โดยการหา det ในเมทริกซ์ครับ เราก็จะยก2ตัวนี้ครับมาต่อ แล้วก็คูณลงเป็นบวกครับ จากนั้นคูณขึ้นครับ แล้วก็จะมาลบครับ ก็จะได้เป็น det ที่เราหาได้ก็เป็น19ครับ จากนั้นถ้าเราจะหา i 1ครับ เราก็เอาตัวนี้ครับมาแทนข้างหน้า แล้วก็หาเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบออกมาครับ i 2เหมือนกันครับ แทนช่องที่2ก็จะได้คำตอบนี้ออกมาครับ i 3ก็แทนตรงนี้ครับ ก็ได้เป็นคำตอบออกมา